สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับมาพบกันในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็จะ เราจะมาดูลายนะครับต่างๆนะครับที่คุณพ่อได้เกริ่นไว้ นะครับในคลิปแรกนะครับแต่คุณพ่อมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ ยังไม่ลืมจนปัจจุบันนี้นะพ่อเนาะ ก็คือเขามาขโมยนก ราคาเท่าไหร่นะพ่อนกตัวนั้น
5,900
โอ้โหครับพี่น้องครับ นกตัวนี้5เทากับอีก9แดง นะครับ ก็มีรูปมีอะไรทั้งหมดเลยใช่ไหมพ่อ
มี
รู้จักตัวคนแล้วด้วย
รู้จัก
แต่ว่า ไม่อยากเอาเรื่อง นะครับนี่แหละคุณพ่อก็ยังพูดถึงแล้วก็ยังโมโหอยู่นะครับนี่ครับผมเข้าใจครับสภาพเนี่ยครับผมมี รูปอะไรหมดเลยนะครับผม คุณพ่อก็รู้แล้วด้วยนะครับว่าเป็นใครแต่ว่า ไม่อยากเอาเรื่องเพราะว่าคนที่เห็นก็คือของคุณพ่อของคุณพ่อบานเห็นท่านเป็นคนคือพูดง่ายว่าคนพิการคือขี้เกียจไปให้ปากคำได้ไหมพ่อ
แม่น
ครับผมนี่แหละครับคุณพ่อบันก็เลยแบบ เอ้าไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะครับสำหรับคนที่มาขโมยนี่ก็มีรูปมีอะไรอย่างดีเลยนะครับพี่น้องครับ เนาะอันนี้ก็ ฝากไว้นะครับทุกวันนี้นะครับคนที่จะมาขโมยนกนี่คือ กล้องมันมีหมดแล้วนะครับผมนะฝากไว้นะครับเพราะว่ากล้องวงจรปิดมีอยู่ทุกหมู่บ้าน นะครับรู้จากเวลาเข้าเวลาออกใช่ไหมพ่อ
รู้จักเวลาเขาขึ้นพร้อม
<coughs> ครับนี่ใช่ครับนี่มีเวลามีอะไรด้วยนะครับผม นี่คือกล้องวงจรปิดตามหมู่บ้านนะครับทุกวันนี้ มันพัฒนาไปแล้วนะครับไม่ใช่ว่าจะเหมือนสมัยก่อนที่จะมาขโมยกันได้ง่ายๆนะครับนี่แหละนะครับถ้าคุณพ่อ เอาเรื่องเนี่ยก็คือ เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับคนนี้นะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผมแต่ว่าคุณพ่อไม่อยากยุ่งนะครับเอาไม่เป็นไรก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปเนาะคุณพ่อเนาะเพิ่งเกิดเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านเดือนสิงหาปีที่แล้ว
แม่น
นะครับปี64ที่ผ่านมานี่เองนะครับคนที่ เคยมาเนี่ยก็คือคนที่ซื้อนกกับคุณพ่อเป็นประจำตรงเนี้ยมาซื้อบ่อย นะครับผมอันนี้ก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับคนไหนที่คิดหรืออาจจะเป็นขโมยขโจรนะครับมันเห็นหมดแล้วครับทุกวันนี้นะครับยิ่ง ไปตามทางยิ่งเห็นว่าไปไหนเลี้ยวไปไหนทุกวันนี้มันเจริญหมดแล้วนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับเอาล่ะคุณพ่อครับทีนี้ อยากจะขอดู ทีเด็ดของคุณพ่อที่คุณพ่อคัดไว้เลยนะครับมีนกต่อกี่ตัวพ่อสรุป
สองตัว
2ตัวนะครับณตอนนี้คือเป็นนกที่โดนใจใช่ไหมครับ ถือว่า
แม่น
น่าจะใช้ได้นะพ่อเนาะน่าจะหมานแหละเนาะ
พอใส่อยู่ดอก
พอใช้อยู่เดี๋ยวไปดูนกอ่างก่อนครับทีนี้ที่คุณพ่อบอกว่าลายมันจะเป็นยังไงนะพ่อลายนกอ่างมันจะ
ไล่ข้อตรงกัน
ครับลายคอตรงกันนะครับอ้าวเดี๋ยวดูนกอ่างนะครับผม นี่ครับผมมาแล้วครับนกคูอ่างอันนี้อ่างกี่คำพ่อ
อ่าง5จัง13
โอ้ทั้ง
5 จัง12
ครับ โอเคครับโอ้โห มาดูครับลายคอที่ใช้ดูครับว่า นกอ่างนี้เป็นอย่างไรนะครับคุณพ่อครับ มันจะเรียงกันยังไงนะคุณพ่อนกอ่างในเวลาเราดูเนี่ยพ่อ
เนี่ย ไล่ข้อมันติดตรงกันมาเลย ไล่กับเม็ดขาวเห็นไหม
อ๋อลายเม็ดขาว
เม็ดขาวน่ะถึงกล้องจริงนิ่งน่ะ
ครับ ครับ มันจะตรงลงมาเลย
ตรงลงมา
ครับ
สันเห็นอยู่ใส่มันนกอ่างโดดมันบ่ได้ยินมันคู่กับทาง เบิ่งไล่ข้อมัน
จะต้องเป็นเส้นตรงเยอะไหมครับหรือว่า
สันซุ่มตรงเยอะนั่นมัน อ่างสุด
โอ้อ่างสุดเลย
แมนอันนี้มันอ่างบ่สุดนี่
ครับ โอ
อ่างสามควม้
คือเป็นเส้นลงมาข้างล่างนั่นเองนะครับผม
นั่นละ
มีอย่างอื่นไหมพ่อที่ดูอีก นอกจากอ่างตรงนี้แล้วหรือมีดูเฉพาะตรงคออย่างนี้เลย
ตรงข้องที่ละซุ่มนกอ่าง
ครับ แล้วสนับปีกตัวนี้เป็นยังไงพ่อถือว่า
นั่นเด้ไล่สลับมัน
ครับ
นั่นซุ่มไล่เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดเห็นไหม
ครับครับ
แล้วซุ่มเสียหลังมันอยู่ฝากงอนขึ้นว่ากลางหลังอันนี้มันจอดกัน
เอาครับนี่ใช่ไหมครับ
นี่ละเสียหลัง
ตัวนี้ถือว่าเสื้อชิดไหมพ่อตัวนี้
ชิด
โอ้โห
เสียหลังถึงนะผู้เฒ่าบ้านเฮาเขาเอิ้น
ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยตรงนี้
พ่อใส่
ครับ นี่แหละอันนี้เป็นนกแถวบ้านเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
นกบ้านเฮา
ครับผม โอ้นี่คือวิธีดู นกคูอ่างนะครับพี่น้องครับ ที่คุณพ่อบันได้ บอกไว้นะครับเป็นวิทยาทานให้กับพวกเรา นะครับ ตัวนี้ลายถือว่าอยู่ในประมาณไหนพ่อจะให้กี่เปอร์เซ็นต์ลายตัวนี้
โอ้ยมันบ่เต็ม100%ดอกซุ่มเต็ม100%มันอ่างสุดตัว
โอ้ต้องอ่างตลอดอ่างสุด
นั่นอ่างตลอดมันจึง
อ่างทุกคำเลยพูดง่ายๆไอตัวที่หายไปนี่ก็อ่างทุกคำ
100% แม่นอ่างทุกคำ อ่างทุกคำ
ไอที่ตัวที่5,900นี่
แม่น
อ่างตลอดเสียงไหนพ่อ
กลางไปหาไงแต่ว่าบ่ถึงแก่
ครับผมครับผม แล้วทีนี้เสียงนกนี่มันมีส่วนไหมพ่อเสียงนกต่อมันมีส่วนไหม
มีตัว
มันเป็นยังไงพ่อเสียงนกต่อที่ดีเลยต้องเป็นเสียงไหน
ที่ มันเสียงกลางไปหาแกเนี่ย มันเล่นดีม่วน ซุ่ม เสียงน้อยแต่ว่ามันก็หมานอยู่ดอกแต่ผู้เฮาเล่นมันบ่อิ่มหูเฮา
โอ้
แต่ว่าก็หมานอยู่
เสียงใหญ่แล้วพ่อ
เสียงใหญ่แฮงม่วนหูคักแต่ว่ามันเล่นใส่กับซุ่มนกเสียงกลางเสียงน้อยสู่เสียงกลางเสียงน้อยบ่ได้
เออ
แต่ว่ามันม่วนเฮาผู้เฮาเลี้ยง
ครับเสียงใหญ่มันก็ต้องสุดยอดอยู่แล้วเสียงมันเสียงใหญ่มันขันเพาะ
แม่น
นะครับ
แต่ว่าให้หมานสู่เสียงน้อยเสียงกลางบ่ได้ดอก
ครับอัน
แต่ว่ามันยังม่วนหูผู้เฮาเลี้ยงเท่านั้นละ
ครับ ครับผมสำหรับเสียงใหญ่
แม่น
นะครับเนาะเสียงเล็กอาจจะไม่เพาะแต่ว่ามันเหมาะสำหรับการเอาไปต่อ
แม่น หมาน แม่น
นะครับผม อันนี้คือ
เพราะว่ามัน เล่นใช้กันหมดแล้วซุ่มมัน
ครับอันนี้คือการดู ลายคอที่เป็นนกคูอ่างนะพี่น้องครับเบื้องต้นนะครับก็ลองไป วิเคราะห์ดูนะครับ ต่อไปขอชมนกต่อในพ่อทีนี้มันจะทีเด็ดยังไงตัวนี้นะครับที่เป็นนกต่อของคุณพ่อตัวที่สองอันนี้คือนกต่อตัวที่สองนะครับเมื่อกี้ ผมนึกว่าเป็นนกใหม่จริงๆแล้วก็เป็นนกต่อของคุณพ่อนั่นเองนะครับคูอ่างสามนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับที่คุณพ่อได้คัดไว้มีสองตัวเด็ดๆในพ่อตอนนี้เนาะ
มีเท่านี้ละนกต่อ
ครับผมเดี๋ยวไปดูลายตัวนี้มันทีเด็ดยังไงพ่อตัวนี้เอาทีนี้ลองอธิบายผมฟังครับทีนี้มันมีดีตรงไหนบ้างครับพ่อนกตัวนี้ครับเบื้องต้นเลย นกตัวเนี้ย
มันก็บ่ดีบ่นั่นดอกแต่พ่อใส่
โอ้ อ๋อนกพอใช้แต่ถ้าจะให้หาคัดตัวดีๆก็ยังไม่ได้ใช่ไหมพ่อ
นกพ่อใส่ แม่น
ตัวนี้มีอ่างไหมพ่อตัวนี้
ตัวนี้บ่อ้างดอกอ้างตัวเดียว
มีอ่างตัวเดียว อันนี้นกแถวบ้านอีก
นกแถวบ้านได้อยู่นี่ป้าติ้วนี่ ทางบ้านกุดสิมนี่
ตัวนี้ถือว่าเสื้อชิดไหมพ่อนก
สิทธิ์อยู่แห่งบ่ถึงตัวนั้นปานใด
โอ้
แต่ว่าบ่ปะ
คืออยู่ในวงในนกนี่ก็คือเล่นอยู่ใช่ไหมพ่อนกป่าไม่ทิ้งนกพูดง่ายๆ
แม่น แม่นบ่ถิ่มนกขอแต่เขา
อันนี้เสียงไหนพ่อเนี่ยนก
เสียงกลาง นกเสียงกลาง
แสดงว่าพ่อนี่เป็นชอบคนที่ชอบนกเสียงกลาง
นกเสียงกลางว่ามันกลางขึ้นมาหา หน่อยนะมันหมาน
อ๋อ
ซุ่มใหญ่เลี้ยงใส่กันแล้วไปต่อประมาณดอก
ครับอันนี้นกกี่ปีแล้วพ่อนกตัวนี้
เอานกเขาจะได้ นี่ละปีที่สามที่เขาเนี่ย
โอ้ปีสามกำลังเล่นดีเลย
ต่ อได้กับมือได้นกตัวนี้
ครับ กำลังเล่นดีเลย
กำลังเล่นดี
ครับ อายุเท่าไหร่ถึงถือว่าแบบว่าเป็นนกเก๋าเกมพ่ออายุ
พูดแล้ว5 ปีขึ้นพูดแล้ว
5 ปีขึ้น
<laughs>
ถือว่าเป็นนกที่เก๋าเกมเลยครับผมรู้จักวิธีเอานก
เขาคึกกันแล้วนะเขาคึกนั่น <laughs> แมน
ครับ ฝึกนกนี่ มันจับเฉลยได้กี่ตัวถึงจะเรียกว่าเป็นนกต่อพ่อตามสูตรของพ่อเนี่ย
อ๋อ ได้ตัวแรกขาโลด
ฮะ
ได้ตัวแรกขาเลย
เอาทำไมถึงฆ่าพ่อ
มันดีบ่ชั่วก็ต้องขาได้ตัวแรก มันที่แพ้นกต่อเฮา โบราณเพิ่นพาเฮ็ดจังซั่น คนเสมอได้มากก็เลี้ยงแล้วเด้ตัวแรกก็เลย บาดเฮาไปต่อไปต่อไปนกต่อเฮามันดิ อ่อนหนาเด้บัด
เอาเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันเนาะพ่อเนาะตรงนี้เนาะ
มันมีสูตรวิตำราของผู้เฒ่า เพิ่นพาเฮ็ดจังซั่นก็เลยเฮ็ด
พ่อก็ยังถือสูตรจนถึงทุกวันนี้
แม่น
สมมติว่าตัวนี้ออกฝึกครั้งแรกได้ปุ๊บนี่
ได้ปึ๊บขาเลยดีบ่ซัวกระทั่ง นกเฮ็ดนกว่าบ่นั่นก็ขาเลย
<laughs>
ขาตัวแรก
ตัวต่อไปค่อยว่ากันทีนี้
ตัวที่ได้รุ่นมาค่อยว่ากันไม่เป็นตะเลียงว่าเป็นตะเลียง
ตัวแรกนี่จะแบบสามกุกดิวตัน
ขาเลย
โอ้มันจะอดได้ไหมล่ะพ่อ
<laughs> บ่ต้องเลี้ยง <laughs> นั่นล่ะคนเสมอมันเฮ็ดจังซั่นน่ะได้มาก็ขังขังก็ไปมาก็ว่านกบ่ดีว่ายังไป
ตัว
ขายทิม
พูดง่ายๆว่ามันจะแพ้เนี่ยหมายถึงว่ามันจะเกิดผลกับ
คน นกต่อเขา
นกต่อเรา
แม่น
มันจะเล่นไม่ดีไปข้างหน้า
มันเล่นบ่ดีไปทางหน้าเพิ่นว่า
พูดง่ายๆว่ามันจะแบบว่ามันจะแทนที่มันจะเก่งมันก็ไม่เก่งมัน
แม่น
จะอ่อนลงมันจะไม่ค่อยเก่งนั่นเองพูดง่ายๆ
เออแม่น
นะครับโอ้โหอันนี้คือเป็นสูตรโบราณส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะพ่อเนาะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ
เออก็แล้วแต่ว่าซั่นว่า แม่น
ครับอันนี้เล่าให้ฟังก็คือมันอยู่ที่สูตรนี่แหละครับสูตรดูนกมันมีหลายสูตรถึงได้บอกว่า เลือกเอาในสิ่งที่ท่านพอทำได้แล้วกันนะครับแต่ถ้าจะมาฆ่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วว่าเนาะ
แม่น แม่น
แต่พ่อยังยึดอยู่ตอนนี้
เฮ็ด
ครับผมยังยึดจนถึงทุกวันนี้นะครับนกที่เป็นไงพ่อพวกนี้ก็คือโดนหมดแล้วเฉลยตัวแรก
ได้ขาตายหมดแล้ว <laughs>
<laughs> ครับผมนี่คือตัวแรกนะครับโอ้ไม่ใช่ตัวที่สองนะครับตัวแรกก็เจ้าอ่างนั้นก็เรียบร้อยเหมือนกันโดน
แม่น
ฆ่าแบบบางคนนี่ผมก็ได้ยินมาว่า เอาฟาดใส่คอนพะเนียดก็มีนะพ่อเนาะ
เออ ผู้จังนั้นก็ว่าบิดข้อใส่พะเนียด
ครับอันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งก็แล้วแต่นะครับโอ้โห
แต่ว่าคนซุมื้อมันบ่เฮ็ดดอก
ครับ
นี่แต่มันมาขังไว้รถดอกคนซุมื้อ
ฟังเสียงได้ไหมพ่อนี่ฟังเสียงได้ไหมนี่
เอาสั่งฟังแม่
โอ้ครับผมเอาละพี่น้องครับ เราจะมาฟังเสียงนะครับ
เราเด็กกู้ให้บ่ต้นลามันลงหมดสุโต
ช่วงนี้เป็นไงพ่อช่วงนี้นกต่อได้ไหมช่วงนี้
มันลงหมดสุโต
ฮะ
ลงหมดสุโตนก
นกปะเราเหมาะไหมช่วงนี้เหมาะที่จะไปต่อไหม
บ่มันขนล้นสันมันนกฟ้าขันมันก็บ่นี่ดอกมันขนล้น
ไม่เหมาะช่วงนี้คือพักอย่างเดียว
บ่ เออพัก
พักก่อนช่วงไหนพ่อทีนี้
พุ่นละมาเขาพุ่นละบ้านมาเข้าวานเขา เพราะว่ามันท่วมกับจังหวะนกเขาฝูงอยู่เขาไปตอนกับหัวชานกเขาดอก
ช่วงนี้
แมน
ครับผมนกเข้าฝูง
แมน
ครับผมเอาเดี๋ยวมาฟังเสียงนกต่อของคุณพ่อนะครับผม ว่าจะ ยังไงนะครับเดี๋ยวฟังเจ้าอ่างหน่อย
มันคือบ่เสียโคโบล่ะ ว่าขายนาติ อยู่คือ จดตัวใดเขามาตัวใดก็เสียโคโบอยู่ตลอด ขึ้นต้นไม้เสียง กลางไปหาแก้ไปดิ
ครับ
บ้านเฮาอยู่ยังเสียส่งเสียงน้อยถอยเด้
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ต้น
มันอาจจะอยู่ช่วงที่กำลังนกกำลังถ่ายขนอะไรด้วยแล้วพ่อเสียงมันอาจจะลดลงเป็นเรื่องธรรมดา
งาน
นะครับนี่แหละโอ้โห ครับเป็นนก โอ้คูทนคูเนียดีแล้วว่านกตัวนี้เนาะแต่ว่ายังไม่ได้ยินอ่างมันอาจจะยังไม่ออกนี่ยังไงพ่อ
มันคือบ่ปล่อยให้ฟังล่ะ มันคือบ่ปล่อยอ่างให้ฟังมันขายหน้าต้น <laughs>
โอ้จริงๆแล้วมันอ่างต้นไหมพ่ออ่างตลอดไหมคำแรก
อ่างต้น สามควม หาจังหนึ่งกับสองควม
แต่ว่าจะขึ้นคำแรกตลอด
แมน
ครับ แต่วันนี้
เอา มาจดให้เบิ่งมันคือยังบ่อ่างสนิท
โอ้ครับ ดูครับ
ทายขนบ่ลืมอ่างบ่
ตัวนี้เป็นไงพ่อวงในนกป่าเข้านี่ทิ้งนกไหม โอ้ไม่หยุด
บ่ไม่หยุด
จะหยุดก็ต่อเมื่อนกติดใช่ไหมพ่อกับนกออกหรือยังไงสไตล์นกตัวนี้
นกติดก็บ่เศร้านกตัวนี้
อ๋อไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไปใส่ มือนั่นได้สองตัว ได้สองตัวสามเที่ยหรอ
ครับ
แต่พัดมาอยู่น้ำ ได้ปั่นหมูไปเลี้ยงเนี่ยเพิ่มไปน้ำกัน
ครับอันนี้นกที่ไหนนะพ่อนกแถวบ้าน
นกกันผู้เขานี่แหละนี่นกตัวนี้
นกภูเขา
นกผู้พันเขานี่
นกภูพานนะพี่น้องครับนี่แหละ ฝั่งนี้นะพ่อเนาะฝั่งนี้เนาะ
ฟังน้ำห่อนี่
ครับ ครับ โอ้นี่แหละครับก็คือเหลือสองตัวนี้ดวงใจตอนนี้นะพ่อเนาะ
สองตัว แมน
นกพวกนั้นก็นกใหม่นะพ่อเนาะ
นกไม้ดอกซุ้มมัน
มันยังไม่ขึ้น
ยังบ่ขึ้นบ่ขันดอกขันก็ตลอดแต่แล้วไปสำเร็จละ
ครับ ครับ ก็เป็นธรรมดาครับนี่แหละก็คือ นกของคุณพ่อบันนะครับก็มีสองตัวนี้เดี๋ยวรอให้มันได้ ช่วงก่อนนะพ่อเนาะช่วงนี้เนาะ
แมน
นกมันยังไม่คึกนกป่ายังไม่คึก
แมนนกบ้านเขากับคนล้นมันก็บ่หาวคือกันนะ
ครับไปใส่ก็พูดง่ายว่านกต่อเราเหนื่อยเฉย
แมน
ดึงแล้วดึงอีกใช่ไหมพ่อเห็นนกป่ามายังไงนกต่อเรามันดึงอยู่แล้วเพียงแต่ว่านกป่าจะเข้าไม่เข้าในอีกเรื่องหนึ่งทีเนี้ยแต่ว่าส่วนมากช่วงนี้มันไม่เข้า
แมน เดี๋ยวนี้ดอก แมน บ่เขา มันหอดบ่ขันผลละนกป่ามันเขามู
ครับ ครับเมื่อกี้นี่ผมได้ยินสูตรคุณพ่อว่า ถึงอะไรนะถึงสามคำเหรอพ่อหรืออะไรนะเมื่อกี้นี่ คารมมันนะถึงสาม
ว่าถึงสาม
ว่าถึงสามมันจะว่ายังไงนะพ่อ
เจ้าพุทโธโกหกโกจงโกนั่นว่าถึงสามแม่นน่ะนะ
โอ้อันนี้คือคำว่าถึงสามของคุณพ่อต้องเป็น
แม่น
step นี้เท่านั้น
แต่ว่ามันหายากอยู่ดอกนกสิว่า ถึงสาม
คือมันจะต่อกันเลยใช่ไหมครับ
ต่อกันเจ้าพุทโธโกหกโกจงโกว่าต่อกันเลยแหล้ว
เจ้าพุทโธ
<laughs>
จงโกนะครับ
โกหกโก
อ๋อโกโกก่อน
โกหกโกเจ็ดพุทโธโกโกจงโกนั่น
โอ้
ว่ากันควมค้นผลเด่นนกตัวจังหนึ่ง
ครับ
นกว่าเขา
อ๋ออันนี้ถึงว่าถึงสาม
ว่าถึงสาม
คารมว่าถึงสามคือตรงนี้ของคุณพ่อ นะครับส่วนมันจะขัดจะหนุนเท่าไหร่นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะพ่อเนาะแต่ว่าถ้านกว่าถึงสามของสูตรของพ่อคือเจ้าพุทโธโกฮกโก
จง
แล้วก็จงโก
แมน
จงโกคือนกคูแหละนะพ่อเนาะใช่ไหม
แมนนกคู่นะ
แต่ว่า เราพูดให้มันแบบว่าเปรียบเทียบให้มันเข้าใจง่าย
แมน
เจ้าพุทโธนะครับโกฮกโก แล้วก็จงโก นะครับเจ้าพุทโธโกฮกโกนี่น่าจะเป็นคำขัดมันมั้งพ่อเนาะ เนาะอ๋อ
แมนอยู่ดอก
ครับผม ว่าเจ้าพุทโธ แล้วก็โกโฮโกแล้วก็จงโกนี่เขาเรียกว่าถึงสามนะครับนี่แหละเอาก็ได้จากคุณพ่ออยู่แล้วเพราะว่าแต่ละที่มันก็เรียกไม่เหมือนกัน
แม่นอยู่อัน
นะครับมันก็แต่ว่าผมเข้าใจอยู่ส่วนมากเซียนอีสานเรานี่แหละจะพูดแบบนี้แหละครับเจ้าพุทโธจง เจ้าพุทโธโกโกจงโกเนี่ย นะครับเนาะอันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับผมเอาละพี่น้องครับในคลิปที่2นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อบันนะครับที่เอาลายนกต่อนะครับมาให้ดูนะครับวิธี การดู ลายคอนกที่เป็นนกคูอ่างนะครับมันจะเป็นลายเส้นตรงลงมานะพ่อเนาะ
แม่น
เรียงกันลงมานะครับอย่างเงี้ยถ้ามีมากก็ อ่างเยอะ
แม่น <laughs>
โอ้ ครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ครั้งต่อไปเผื่อได้มาต่อนกด้วยในอนาคตข้างหน้านะครับเผื่อช่วงที่มัน ข้าวกำลังสุกนะพ่อเนาะ
แม่น
เดี๋ยวก็ค่อยจะนั่นเดี๋ยวก็ขอเบอร์โทรกันไว้นะครับก็จะได้โทรหากันเล่นหากันนะครับระหว่าง ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้พูดง่ายๆนะครับวันนี้ข้ามภูมาแล้วนะครับนี่ <laughs> ข้ามภูมาฝั่งนี้ก็เยอะเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อได้ทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับคลิปที่2ผมกับคุณพ่อบันนะครับไปก่อนครับคุณพ่อบันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ